พี่ครับผมเล่นแล้วกล้ามเนื้อหายแต่ไขมันไม่หายตอนนี้เหี่ยวเลยผมควรทำไงต่อครับ โอ้โหคำถามนี้นะครับ กล้ามเนื้อหายไม่หายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่กับการเวทอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับมันอยู่กับอาหารการกินนะครับถ้าเกิดเรากินน้อยมากจนเกินไปนะครับมันจะสามารถทำให้ร่างกายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเก็บสะสมไขมันเก่งขึ้นนะครับแล้วก็สลายกล้ามเนื้อไปเราลองดูนะครับลองคิดสภาพดูนะเหมือนตอนที่เราไปติด น้องๆหมูป่าติดถ้ำครับติดถ้ำตรงนั้นนะเห็นปะไขมันเขายังมีอยู่แน่นอนนะครับผมฟันธงแต่ว่ากล้ามเนื้อไอ้ที่เขาผอมๆแบบนั้นนะกล้ามเนื้อมันถูกใช้ถูกสลายออกไปแล้วนะครับมันคือการที่เราได้รับพลังงานต่อวันไม่เพียงพอนั่นเองนะครับคำถามนี้เลยผมฟันธงนะว่าอาหารที่เขากินต่อวันนะครับไม่พอนะครับไม่พออาจจะไม่พอต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยซ้ำไปนะครับแล้วแถมไปออกกำลังกายอีกเลยทำให้อาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับวิธีทางแก้เลยคือเราต้องรู้ก่อนนะครับวันหนึ่งเราต้องกินเท่าไหร่บ้างโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันดีเท่าไหร่กินให้ถึงกินให้พอไปก่อน ย้ำเลยนะครับย้ำทุกคลิปนะครับว่าต้องกินให้ถึงกินให้พอไปก่อนนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายอยู่ก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆมาเองนะครับระบบเผาผลาญจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมานะครับจะกินได้เยอะขึ้นจะหิวง่ายขึ้นนะครับอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นแค่เรากินเพิ่มขึ้นมากินเพิ่มขึ้นมาแต่ต้องอยู่ใน scope ที่ ถูกต้องด้วยนะว่าประมาณไหนเท่าไหร่ยังไงคุณภาพอาหารเป็นยังไงต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับดูเป็นหลักด้วยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพี่บอกว่าไปกินได้พอก็ไปซัดข้าวขาหมูข้าวหมูแดงบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับก็ควรจะเป็นอาหารที่มันส่งเสริมกับเป้าหมายของเราด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนนะอย่าไปกินน้อยครับท่องไว้ถ้าเกิดว่ากินน้อยนะร่างกายจะยิ่งหวงไขมันมากขึ้นเท่านั้นครับกินให้ถึงกินให้พอแล้วเดี๋ยวร่างกายเนี่ยจะเอาไขมันออกมาใช้ให้เราได้เองนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับเรากำลังจะไปให้ถึง100,000 sub นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเทรนออนไลน์อยากเรียนออนไลน์นะครับตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนอยู่นะครับสิ่งที่จะได้อย่างที่1เลยนะครับโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับใครเป็น skinny fat เนี่ยใครลดน้ำหนักไม่ลง fat ไม่ลงนะครับติดปัญหาตรงไหนนะผมทำตารางอาหารให้แก้ให้ได้นะครับส่วนที่2นะครับโปรแกรม weight training นะครับฝึกที่บ้านฝึกที่ยิมที่คอนโดอะไรยังไงได้หมดนะครับเป็นโปรแกรม weight training ที่ผมทำให้ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ท่าสอนท่าฝึกต่างๆเนี่ยผมเป็นคนทำให้ทั้งหมดนะครับส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio นะครับวันหนึ่งต้องกี่นาทีอาทิตย์นึงต้องกี่นาทีต้องไปโซน2โซน3โซน4ไหมแต่ละโซนเนี่ยหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่นะครับผมคำนวณให้หมดแบบละเอียดตลอดระยะเวลา3เดือนนะครับผมดูแลเองทั้งหมดในไลน์ส่วนตัวของผมติดตรงไหนติดปัญหาอะไรยังไงผมแก้ให้หมดนะครับใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่หน้า bio มาได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับเรากำลังพยายามไปถึง100,000 sub ครับ